สวัสดีครับผม <coughs> สวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย พบกันตอนเที่ยงวันของวันที่ 3 นะ วันนี้ไปพบกับหลวงพ่อเก้าชุดบนนะ หลวงพ่อฝั่งโขงก็มาพอดี หลวงพ่อเก้าชุดบนก็มาพอดี พอดีญาติโยม ทำตัวเลขหลวงพ่อแสนแตกที่ 59 นะฮะ ก็มาพอดีนะ แม่โยมก็มา ด้อมๆมองๆจับเอาจากหลวงพ่อนี่แหละ จับได้สามหางเข้าล่าง นะ 5995 งวดหน้าจะให้ว่างั้นโยมบอกว่าจะให้ เดี๋ยว งวดนี้แหละ ใกล้ๆวันหวยออกมาเอาว่างั้น เอาหลวงพ่อไปก่อน หลวงพ่อวิ่งมาให้แล้ว หลวงพ่อสองฝั่งโขงก็วิ่งมาให้แล้ว เอาตัวไหนตัวไหน ทำให้ชมหน่อยได้ไหม ได้ครับผม ตามชมเลยไม่เสียเวลานะฮะ ก่อนจะชมก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับผม เอ๊ะ ทำไมมันเบี้ยวๆ ฮะ ตัวนี้มันเบี้ยวๆยังไงไม่รู้นะฮะ ฟังคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้น สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล ช่องปู่เยี่ยมพารวย 0801431692 ฮะ ตามชมนะ แม่ปากกาก็ตก จะเขียนให้ชมนะ งวดที่แล้ว หลวงพ่อก็ให้มานะ เข้ากันเหมาะเจาะนะ เดี๋ยวจะลอกลงให้ชมนะ ตามนี้นะ นี่ ใบลอกมาตามนี้นะ ดูหัวข้อมันก่อน หัวข้อซะก่อนนะ หลวงพ่อเก้าชุดบน vs นะ หลวงพ่อฝั่งโขงนะ 16 ตุลา 2567 หลวงพ่อเล็กชี้เป้าให้นะ อันนี้โทรคุยกันแล้ว หลวงพ่อเล็กชี้เป้าให้นะ หลวงพ่อเก้าชุดบนนะ ให้ที่ งวดที่แล้วนะ 8 กับ 9 นะฮะ หลวงพ่อฝั่งโขงให้ งวดที่แล้วนะ เราทวนงวดที่แล้วก่อนนะ 0 กับ 5 นะ เราจับกันที่ จับนะ 08 09 58 59 สี่ชุดนะ ปรากฏว่าออกที่ล่างนะผลออก 59นะล่าง งวดนี้ท่านก็ให้มาแล้วนะฮะ หลวงพ่อเล็กชี้เป้าให้ล่างตัวเดียวนะ5ท่านบอกว่า59นะ ชี้59ให้ ออกตามโผนะฮะ59แต่ไปออกล่างนะ งวดนี้ มาอีกแล้วนะ หลวงพ่อเล็ก9ชุดบนให้ที่8กับ9มาตัวนะ ตัวเดิมเลยว่าอย่างนั้นทำยังไงดี หลวงพ่อฝั่งโขงให้มาที่3กับ4นะ สีเขียวเขียนนะ3กับ4จับ 83 93 84 94หลวงพ่อเล็กชี้เป้าให้นะเม็ดเดียวนะ ท่านบอกว่าอย่าทิ้งนะ83 93นะ ชี้เป้า พ่อเล็กชี้เป้าให้83 93นะ หลวงพ่อบอกว่าน่าจะมาที่83เม็ดเดียวนะ แต่หลวงพ่อ9ชุดยืนยันมาที่93นะ93เม็ดเดียว หากลับเองนะ เราจะรอผลกันตรงนี้นะฮะจะมาตามนัดหรือไม่นะครับผม อ่ะอำลาพระจากครับผมไปแล้วไปแล้ว เลขชี้เป้าสองหลวงพ่อนะเอาไปจัดซื้อจัดหาลอตเตอรี่นะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะอำลาพาจากนะ ให้น้อยชุดจัง89เฮ้ย83กับ93ไปแล้วไปแล้ว9ชุดบนแล้วครับผม งวดที่แล้วหลวงพ่อให้89มาตัว เข้าที่5995ตามระเบียบ ชัดเจนครับผม อันนี้เป็นสระเลี้ยงปูเลี้ยงปลาหลวงพ่อนะฮะ ปลาเยอะนะปลาบึก ปลาตะเพียนปลาช่อน แล้วก็มีปลาที่ไม่นับหลายชนิดมากนะ อยู่ในนี้หมดเลย หน้าฝนก็เต็มเปี่ยมแล้วครับมาดูตัวเลขแนวทางวันที่16ตุลาคม2567นะครับ มาตัวไหน16ตุลาคม2567งวดนี้หลวงพ่อวิ่ง8กับ9เหมือนเดิมครับผม หลวงพ่อวางที่9มี0990 1991 9229 3993 6996นะครับมีกี่ชุด1 2 3 4 5มีเลข5ชุดครับผมกลับเฉยๆนะ จะมาตัวไหน จะมาบนมาล่างบอกไม่ถูกนะครับผม แต่ งวดที่แล้วก็เข้าล่าง นะฮะเดี๋ยวให้ชมงวดที่แล้วลองดูนะฮะ มุมนี้นะฮะ วิ่ง89เหมือนเดิม งวด1ตุลาคมครับ89เหมือนเดิมนะวิ่ง89งวดที่แล้ว หลวงพ่อวางที่8กับ9นะจับที่8118 8228 8558 9119 9229 9559เข้าที่59ล่างนะครับผม สำหรับญาติโยมที่มาก็ไม่ผิดหวังนะฮะ ตรงนี้หลวงพ่อวางนะวิ่ง89นะครับผม คนละคนก็ไปกับ96มาโตกับไปถึกบนอีกบ่หลวงพ่อ สำหรับงวดนี้นะ16ตุลาคม2567 89มาตัวอีกนะครับผมซ้ำตัวเดิม เอาตัวเน้นๆเอาตัวเก้าบ่หลวงพ่อ
นะ
เก้าบ่ตัวเน้นๆเลย
จะเน้นตัวใดดีล่ะเน้นเก้าซะแล้วเพราะมันยืนหลักเดียว
ยืนหลักเดียวกันบ่
ยืนเก้า
ยังอีกตัวประกบมันนี่ที่เนาะ สิใส่ตัวใดดี แต่ว่าต้องเป็นบนล่างนะแม่นว่าหลวงพ่อ
แม่น
สิเน้นบนก็บ่ได้เน้นล่างก็บ่ได้
แม่น ดึงบ่ออก
เดี๋ยวต้องถามโยมที่มาอาเสวนาด้วยกัน เอาตัวไหนครับผู้อันชัดเจน
โน่อันเด่นเก้าร่องแปดครับ
เด่น9 รอง 8เอาตัวเดียวครับ
ตัวเดียวก็ซ้ำนั่นล่ะซ้ำ
ทำได้ละที
เอาเด่นเก้าเสียวยังได้อีก
ที่โยม
ใจเปิดแท่งคือไฮโลดีบ่
ที่ท่านมางวดที่แล้วท่านจับ ไม่หลายชุดนะ
สามตัวครับ92 95 98
92 95 98นะ
ล่างพร้อม
แล้วก็กลับ
ล่างพร้อม
นะ29 59 89ล่างอย่างเดียวนะนี่นะ
จับล่างให้พร้อม ล่างอย่างเดียว
ล่างจับล่างอย่างเดียวมั้
แต่งวดนี้บ่จับ
เข้าที่59เป้งนะ งวด16 ตุลา
ยังบ่จับ
ยังไม่จับครับผม
เพราะมันหัวก็เรียกหัวก็ออก
ยังไม่จับยังไม่จับ
แต่ว่าก็เด่นเก้าละแต่ว่ายังบ่จับ
เด่นบนหรือเด่นล่างครับผม คิดว่า
สำหรับผมเด่นล่าง
ล่างอย่างเดียว
ครับแต่ว่าก็ยังบ่ทันได้อันนั้นปานใดบ่ได้ 100%
ยังไม่ 100%
ครับ
ยัง
เบื้องต้น
เอาโค้งสุดท้ายใกล้ๆมือกันเนาะ
โค้งสุดท้ายมันยังมีโค้งสุดท้ายอยู่
ยังเหลือโค้งสุดท้ายอยู่นะแต่หลวงพ่อก็วางไว้ให้แล้วพอเป็นแนวทางครับผม พอไปหยิบจับลอตเตอรี่นะแล้วแต่ใครจะชอบกันนะ ให้หัวงวดไว้เลยนะครับผมวิ่ง8 9วางที่9นะครับ0990 1991 9229 9339 6996ก็นำตัวเลขไปเทียบกับกูรูอาจารย์ท่านผู้รู้ท่านอื่นลองดูนะครับผม วันนี้จับยากนะ ถ้า9ไม่หนีนะให้ระวัง9339นะครับผม
มันมาตัวเก่ามันก็เลยอยากจับยากจักหน่อย
เพราะว่ามันมาตัวเดิม
มาตัวเก่า
เลขล่างก็ชอบเป็นอย่างนี้แหละครับชอบทิ้งไปตัวหนึ่งเหลือไว้ตัวหนึ่งนะ
เลขเด่นมันมาตัวเก่ามันก็เลยจับยากจักหน่อย
นำไปจัดซื้อจัดหาลอตเตอรี่กันลองดูนะ เอาเด่นให้ตัวนี้นะ3993พิเศษ9229นะ9119ในชุดนี้ก็คงจะมากันได้นะ
โอ้ยคันมีเงินวิ่งมันรวยเราเด้
มันเข้ามาเก้างวดแล้วที่หลวงพ่อ
แม่น
เลขวิ่งชุดเนี่ย
แม่น
ก่อนพุ่นกับ23เนาะ
อ่า
ก่อน23กับอีหยังก่อนเหรอ
นี่แหละ
ก็สถิติวิ่งนี่
พี่มันลงนับแต่จากนี่ลง1 2ลงมาแม่น
เดี๋ยวจะเอาสถิติวิ่งให้ดูนะ มันกี่งวดนี่หลวงพ่อว่า9งวดนะนับจาก12ลงมานะ วิ่ง12ก็ออก42นี่ออกล่างนะวิ่ง12อีกก็ออก31นี่ติด1อีก วิ่ง32นี่ก็ออก89
เลขอันนี้เลขบน
ออก03บนครับผม
อันนี้เลขบน
วิ่ง23อีกตัวเดียวกันนะมาออก36วิ่ง56มาออก46วิ่ง67มาออก67นี่บน วิ่ง89มาออก94นะล่าง วิ่ง23มาออก62กับ37นี่เข้าทั้งบนทั้งล่างงวดนี้แหละ ที่ผมว่า23งวดต่อมามาวิ่ง89อีกงวด ผ่านไปเมื่อกี้ครับ ออก59นะครับผม59งวดนี้มาวิ่ง89อีกซ้ำกัน เรามาดูว่าวิ่งซ้ำกันนะมันมีติดกี่มากี่งวดนี่12กับ12นะนี่12แล้วมาออก42 12ถัดมามาออก31นี่ออกล่างทั้งหมดเลย แล้วก็มี23กับ23นะ23มาออก03นี่23อีกมาออก21กับ36นี่มาทั้งสองตัว มันก็ออกของมันนะฉะนั้นประมาณไว้ได้นะ89แล้วก็มา89อีกนะ59 65อ้าวถ้างวดนี้9ไม่หนี9น่าจะมา บนหรือมาล่าง ก็ไม่แน่นะครับผม อยู่ล่างแล้วอาจจะขึ้นมายืนที่บนก็ได้ นะหรือ5หนีเนี่ยทิ้ง9ไว้ตัวหนึ่งที่ล่างก็ได้นะฮะ แต่หลวงพ่อ ทิ้ง8ซะแล้วนะ จับ9มั่นๆไว้เม็ดเดียว วันนี้นะจะมาตามนัดหรือไม่ เลข9งวดที่แล้วถ้า ชนกับกูรูหลายๆท่านนะเซียนหลายๆท่านก็9เม็ดเดียวนะครับผม ถ้า9เม็ดเดียวก็วางกันที่95 96นี่แหละนะ อย่างเซียน ชาวบ้านเราที่มาเอานะนี่ ท่านได้ไปหลายแสนนะ ท่านก็จับแค่92 95 98นะ พอกลับก็29 59 89 3 งวดถูกมาต่อกันเลยนะครับผม เซียนใหญ่เนี่ยถ้าจับ ไม่หลายตัวนะจับ 2-3 หางก็ถูก งวดนี้บอกว่าโค้งสุดท้ายจะจับให้ว่างั้นเดี๋ยวเรานัดกันโค้งสุดท้าย ผมจะเอาคลิปให้อีกทีหนึ่งนะ3 ตัว 6 หางนี่ไปกลับนี่จะมาอีกหรือไม่ อ่ะอำลาพาจากเท่านี้นะครับผมวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใส ฝนไม่มีฝนไม่มี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องด้วยนะครับเป็นพระคุณอย่างสูงที่ติดตามรับชมรับฟังครับผม ไปแล้วไปแล้วขอบคุณมากครับผม